ยังก็แซ่บได้พี่น้องเนาะ มันเลยเขาเลยกินน้ำข้นที่เขาหัก
ปากหวานเนาะหน้าต่ำเนาะ
เป็นยังสี่มันจะไหนเนี่ยน้องตั้ม
แซ่บแซ่บหวานหวาน
หน้าตาแม่มาแบบ <coughs> หน้าตามาแบบโจร แต่ใจพระเอกแห้ง <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสู้หูสู้คนครับ <coughs> กลับมาพอกันคือเรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง โอ้ยสดหลายๆเด้อครับกราบขอโทษขออภัยในเสียงที่ว่า รอเกินไปพี่น้อง
เสียงร้อง
<coughs> พี่น้องครับมื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพี่น้องมากินตำซั่วปีกหมึกกระดองยักษ์เนาะ
แมนครับ
บักแก้มกะสิมีรากหอมชู ประกาศกรอบแล้วก็ น้ำจิ้มถ้วยเพิ่นเอามาน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ค่ะ
<coughs> พี่น้องครับก่อนสิไปกินน้ำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเสียงรอเกินมื้อนี้
เสียงรอเกิน
<coughs> เอาพี่น้องเอา แซ่บๆไปร่วมกันครับผม
มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆจ้า
<laughs>
แมน
ต่ำมันว่าบอกปานหมอลำกำลังสิขึ้นหานมาซั่น
เดี๋ยวขอซิม ปีกปลาหมึกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ได้ปีกปลาหมึกมาไว้บ่แม่นบ่วงพู้นแหล้วพุ่นน่ะ <laughs> บ่แม่นบ่วงหยังวะ
อ้วน โอ้ยดูใส่มือได้นี่ เบิ่ง อีหลีตัวละ เส้นตำหมี่ต้องใส่มือ เป็นจังได กรุบๆเลย
กรอบ
จับบนรอยซิม
ตั้ม เอ้ยขอไก่เนี่ย ลืมเอาไก่มาตัดจ้ะ ขอบคุณค่ะ
กำลังแซ่บ
ตัดค่ะตัดน่าจะโอเคกว่า
รากหอมชูนะพี่น้องเด้อ <coughs> โลละ130 บาทค่าส่ง50 บาทรวม180 บาทนะครับ
ค่ะ
ส่งฟรีทั่วไทย
พี่น้องเบิ่ง
<laughs> งาม
งามๆเลยค่ะ
เป็นไง
จะกัดหรือจะตัดคะ กัดเอาเลยเหรอ <laughs> ยิงต่ำ จมยังเนาะ <laughs> อุ้ย นัวแห้ง เอาน้ำจิ้มไหมคะ
น่ะ
วางไว้
แซ่บแซ่บกรึบกรึบกรึบ
กรอบ ผักกาดกรอบค่ะ
กรึบกรึบด้วยดีเด้อพี่น้อง
ริบบิ้น ถ่ายคลิปเหรอคะ มานี่
อันนี้ก็กินได้นะพี่น้องเลยครับหอมชูนี่กินได้
มานี่ค่ะมานั่งนี่มา เอาไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะมันจะคว่ำมานี่ค่ะ มานี่นะ เอา ไปละ <laughs> ไปละจ้ะ <laughs> อุ้ย ต้นมันก็กินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กรอบขึ้นกันค่ะ แซ่บเลยค่ะ
กรอบครับ
เส้นตำหมี่คือเก่าค่ะ
มากินลุงนี่มาเดินมานี่ลุงมาเดินมาหาลุงเร็ว รีบบินครับร้านครับมันไม่กินน้ำ
อยากกินแต่บ่ออกกล้องค่ะ
คือบ่ออก กล้องเนาะ
มือปริศนา
มือปีศาจคือพอมันบอกขึ้นนะ
มือปริศนา
พี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องเด้อมือร้านครับ
แซ่บไหมลูก โอ้โห มาโชว์ชุดสวยหน่อยใครซื้อให้ ใครซื้อให้มาโชว์หน่อย อุ้ย น้ำแตกใส่หน้า น้ำปลาหมึก
น้ำยัง
น้ำปลาหมึก
แซ่บ
กรอบๆค่ะหลักชู
มัน นี่เสียงรอพี่น้อง ร้อยน้องเบียร์ไปลองเข้าโลเกเมื่อคืน เสียงหาย บ่แม่นพี่น้อง เป็นยังเกาะ เป็นยังเกาะ ไปจมให้พี่น้องเพิ่นฟังทั้งเรือทั้งแพ
ไปเป็นดีเจคันแรกกัน กรอบๆ แบบ หมดไหมนี่ป๊าป๊า หมดไหมคะ ฮะ
นักพี่โพอยู่เพิ่นสิเบิดเนาะ เอ้า จู
อะไรคะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เอาไปหมดอันก็ได้หรือว่าจะเอาแบบ
กราบขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องเสียงบ่ปกติครับ
อีกโดนอยู่ล็อกเดียววะ
บ่
ฮะ
น่าสิโดน
บ่
กินแต่น้ำอุ่นเนาะ
อืม
โดนสอบขอโทษ
ใส่ศอกเดียว
อร่อยเนาะกรุบกรุบ
แซ่บค่ะพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ยังก็แซ่บได้พี่น้องเนาะ มันจะเข้าได้กินน้ำข้นเดียวหัก
ปากหวานเนาะมาตับเนาะ
เป็นยังสี่มันจะไหนเนี่ยน้องตั้ม
แซ่บแซ่บหวานหวาน
หน้าตาแม่มาแบบ <coughs> หน้าตามาแบบโจร แต่ใจพระเอกแห้ง
วางจานลองไก่ขวด
ครับ
หมดไหม <laughs> ใช่เหรอ <laughs> เพิ่นอยากจ้ะพี่น้องคะเพิ่นอยากขนมจีนเพิ่นว่า อยากกินตำขนมจีนเพิ่นว่า ตำซั่วข้าวปุ้น
ใส่ปลาหมึกเนาะ
แกมปลาหมึกเพิ่นว่า เอาจัดไปเบียร์ว่า
อันนี้ก็แซ่บแซ่บของตำมีนี่แล้วเนาะ จิ้มโคตรเด็ดเลยเผ็ดเผ็ด
น้ำจิ้มแซ่บมาก ลม อากาศอ้าวอ้าวค่ะพี่น้อง
สะใจไร ต้องเผ็ดต้องสะใจ ต้องสวง
ปากจนแดง หนุ่ยปากจนแดงค่ะพี่น้องค่ะ เด็ดแฮะ
ครับ คนตำกระเพชรคนกินกระเพชร แซ่บหลายพี่น้อง ยุ่งเข่าทานน้องเบียร์ไปซื้อของ ไปซื้อกับตำ ซื้อของมาให้น้องของขวัญเป่าเค้ก
วันเกิดของขวัญค่ะ เลยได้สุดอัน
กูก็ว่า
ได้สุดโกโกวาพี่น้อง มาฝากเพิ่นของขวัญวันเกิด ก็สิ วันเกิดอยู่จ้ะแต่ว่าซื้อสุดเดียวก็บ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิญาติกัน
ยากกันอย่างเดียว
ซื้อสี่ค่ะพี่น้องค่ะ อ้ายก็ต้องซื้อน้องเอื้อยก็ต้องได้ น้องสุดท้องก็ต้องได้ ก็เลยจัดอันให้เพิ่นทุกคนเลย
ได้พร้อมกัน
พี่พนอ
เราต้องซื้อแบบเดียวกันเนี่ยค่ะ ถ้าบ่ซื้อแบบเดียวกันไล่เดียวกันแย่งกันตัวค่ะพี่น้องค่ะ
นึกว่าไม่เหลือ นึกว่าไม่เหลือ
แย่งกันเนี่ยค่ะ ก็ต้องซื้อแบบ เหมือนกันเนาะเนาะต่ำเนาะ เพราะว่าลูกไล่กันเนาะ ลูกเพิ่นไล่กันอายุเพิ่นไล่กัน แบบค่ะ
ขอกินข้าวกลางคืนแล้วช่วงนี้ร้อนแรงอากาศบ่ไหวค่ะร้อนมาก
อืม
อืม
อร่อย
อืม
อืม อืม
อืม ห่วย
อืม
มันอย่างที่เนาะ
ตื่น ตื่นเบิด
จิ้มจนสิเบิดเนาะ
อืม อืม อืม
ยังกันนะ
ไม่รู้
ยังออกสิ้นกัน
อืม อืม
มันใหม่ มันฉ่ำไปนะ
โอ้ย เผ็ดแบบว่า เผ็ดนะ ตอนแรกเหมือนสีไม่ค่อยเผ็ดนะ
เป็นไรบ้างเนี่ย
พริกมันมากองอยู่ข้างล่าง เออ
เป็นไรบ้างเนี่ย เผ็ดบ่ <laughs> กูเนี่ยพี่น้องเสียงผมจนแตกเลยเนาะ สวงหลายสวงเลย เนี่ยมาพริกพี่น้อง ปลาหมึกกระเบื้องล่ะ
แต่พอดีกินแล้ว
อืม น้ำตาแตก ดู
เพชรน้ำตาแตกเพชรน้ำตาแตกค่ะคลิปนี้พี่น้องคะ สำหรับพี่น้องที่เขามากดติดตามเนาะค่ะเพจใหม่ของเบียร์เบียร์ก็ขอขอบคุณด้วยค่ะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะที่ ตามมากดติดตามเบียร์กับหนุ่ยเนาะค่ะพี่น้องคะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยครับผม คือว่า เขยอุบลคนกาฬสินธุ์ต่อด้วยเพจจริงนะครับ
นั่นค่ะ
ขีดนำหน้าเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ขีดเพจจริงครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้อง ก็ซ้ำเก้าหนึ่งใหม่
ค่ะนับหนึ่ง
ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง พี่น้องให้กำลังใจผมก็สิเก็บกำลังใจพี่น้อง ทุกก่อนเลย เพื่อเอาสิไปพัฒนาให้มันดีขึ้นคือเก่าแล้วก็ให้มันดียิ่งขึ้นไป บ่ให้พี่น้องผิดหวังครับ ต่อไปนี้ย่านพี่น้องว่าโอ้ยเพลงหมอลำมากเลยเด้อย่านว่าอยู่ จังใดก็เป็นพ่อบ้านที่มักเมียคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นก็ <coughs> ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ด้วยครับผม กราบขอโทษขออภัยในการเขียนบทสุภาพนะครับว่าบ่ม่วนว่าบ่ถูกต้องหรือว่าบ่เหมาะสมนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เอาความแซ่บฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี่ คลิปหน้ามาพ้อความแซ่บกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เพจใหม่ <laughs> นะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาแล้วครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ